พาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับแหมช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับปูเนี่ยเป็นข่าวบ่อยนะฮะอันนี้ปูนึ่งครับคุณผู้ชมครับ มันมีกรณีไรเดอร์ไปส่งปูนึ่งราคาประมาณ สี่พัน บาทเลยนะครับแต่ดันไปส่งผิดบ้านนี่นะฮะพอกลับไปทวงเนี่ยปรากฏว่าไอ้บ้านที่บอกว่าส่งผิดเนี่ย เขาบอกเขากินหมดแล้วนะฮะเขากินหมดแล้วกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับ ทางฝั่งเจ้าของปู เลยตัดสินใจ แก้เผ็ดฮะ กินหมดใช่ไหม กระทืบเลยฮะกระทืบเพื่อนบ้านเจ็บสองรายด้วยกันนะครับคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดชุดนี้หน่อยเอ่อวงจรปิดนี้ในหมู่บ้านหรูย่านซอยเขาตาโลนะฮะในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนจีนนะฮะแล้วก็ไทยด้วยนะร่วมๆสิบคนบุกเข้าไปทำร้ายคนในบ้านหลังนี้นะฮะ มีคนเจ็บสองรายเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นผู้เช่าบ้านแล้วก็เป็นคนสวนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือยี่สิบสองสิงหาคม สิงหาคมช่วงค่ำทีนี้คนเจ็บเนี่ย เห็นบอกว่าเป็นคนจีนนะชื่อว่านายมาตู่อายุสามสิบสี่ปีนะครับ เป็นคนจีนแต่ถือสัญชาติกัมพูชาตามพาสปอร์ตนะฮะ แล้วก็เป็นผู้เช่าบ้านหลังดังกล่าวด้วย ถูกเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันยกพวกมารุมทำร้ายนะครับ นั่นก็เพราะว่าไรเดอร์ส่งอาหารก็คือปูนึ่งผิดบ้านฮะ ไรเดอร์มาส่งอาหารที่บ้านหลังนี้ นี่แล้วคนในบ้านก็นึกว่าสั่งมากินก็กินปู สี่พัน เนี่ยเกลี้ยงเลยนะฮะ แล้วพอเพื่อนบ้านเดินมาทวงถาม อ่า ก็ไปพูดจาไม่ดีใส่ด้วยนะครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า นี่ฮะ เพื่อนบ้านเลยมาเป็นสิบเลย แล้วก็รุมยับเลยนะครับคุณผู้ชมฮะตามคลิปวงจรปิดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสองคนเจ็บนะฮะก็คือในมาตู่คนจีน แล้วใช้สัญชาติกัมพูชาเนี่ยรวมไปถึงคนสวนนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับก่อนจะมีการมอบหมายให้คนในบ้านเข้าแจ้งความเอาผิดเพื่อนบ้านนั่นคือกลุ่มคนจีนคนไทยสิบกว่าคนเนี่ย ไปแจ้งความที่สภ.หนองปลือนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับต้นเรื่องคือมาจากเรื่องปูนึ่งไรเดอร์มาส่งผิดบ้านส่งให้กับบ้านคนเจ็บ เนี่ยแล้วก็กินหมดซะด้วยนะฮะ พอเจ้าของเข้ามาถามมาทวงถามก็พูดจาไม่ดีใส่เขาเลยยกพวกมากระทืบนะฮะทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตำรวจมีการได้เจอกับหนึ่งในคนก่อเหตุแล้วนะครับเป็นคนไทยนะฮะชื่อว่านายนกอายุสี่สิบห้าปีนกบอกว่าเป็น คนดูแลสวนของบ้านคนจีนฝั่งที่ก่อเหตุนะฮะฝั่งสิบกว่าคนนะครับ นกบอกว่าวันที่เกิดเหตุอาม่าอายุประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ปีซึ่งเป็นคนจีนซึ่งเป็นแม่เจ้าของบ้านด้วยครับอาม่าเนี่ยเป็นคนสั่งปูนึ่งมา สี่พัน บาทสั่งผ่านแอปพลิเคชันครับแล้วก็มีไรเดอร์มาส่งแต่ปรากฏว่า สั่งไปแล้วเนี่ยหลายชั่วโมง ทำไมปูยังไม่มาสักทีเนี่ยก็สงสัยอยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น อาม่าก็เลยโทรไปสอบถามร้านอาหารที่สั่งปูครับ ปรากฏว่าทางร้านแจ้งบอกไรเดอร์นำอาหารไปส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านหลังที่สองสี่แปด นี่ไงฮะ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนนี้ พออาม่าฟังปั๊บบอกไรเดอร์ส่งแล้วสองสี่แปดอ้าวผิดบ้านฮะ ก็เลยพากันเดินไปสอบถามแต่กลับถูกเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวฝั่งคนเจ็บนะฮะพูดจาไม่ดีใส่ พูดจาในลักษณะทำนองว่าก็กินไปแล้วไอ้ปูสี่พันน่ะมีอะไรป่ะนี่ประมาณนี้ฮะ อาม่าก็เลยโทรไปบอกลูกชายครับหลังจากนั้นลูกชายก็เลยจัดให้ชุดใหญ่สิบกว่าคนรุมซะยับเลยนะครับอ่ะ หนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือคนคนสวนใช่ไหมฮะเป็นคนไทยชื่อว่านายนกอ่ะลองฟังเสียงดูหน่อยนะครับ
อืม
แล้วเขาไปส่งผิดบ้าน แล้วยายเขาโทรมาถามยายยายเขา บอกยังไม่ได้รับ
อืม
ยายเขาเลยเดินมาถาม
อืม
แล้วเหมือนว่า ใช้คำพูดกับคนแก่
อืม
เหมือนมันแรงอ่ะ ใช่ไปโวยวายใส่เขากินไปแล้วมีอะไรไหมเออ
อืม อืม
จะเอายังไง
อืม
แล้วมาชี้หน้าด่าผมอีก แบบพูดแบบโวยวายชี้หน้าด่าผมอะ
มันก็เลยเกิดบันดาลโทสะ
คือบางคำเราฟังรู้เรื่องไอ้คำด่าคำคนนี้ก็มาคุย
แต่ในคลิปนี่เห็นมีคนไปเยอะมากเลย
อันนั้นเขากินข้าวกันอยู่ด้วย
บอกว่ามีก็คือญาติพี่น้องคุณยายก็มาด้วยแต่พี่คนเดียวหลักๆอืม
อ่า ครับ
เออนี่นะครับอ่ะแต่ก็เป็นการให้ข้อมูลของหนึ่งในฝั่งผู้ก่อเหตุแล้วการคนสวนนะฮะตำรวจเขาก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์วงจรปิดสามารถจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหลายคนนะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็เลยให้นายนกคนนี้ที่มาพบตำรวจแล้วช่วยประสานติดต่อฝั่ง
แล้วเขาไปส่งผิดบ้าน แล้วยายเขาโทรมาถามยาย
ไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุล่ะครับฝั่งนายจ้างคุณน่ะให้มามอบตัวนะครับเดี๋ยวตำรวจจะได้ทำการสอบปากคำแล้วก็ว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะฮะแต่ต้นเรื่องจริงเนี่ยไม่แน่ใจว่าปูมันจะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะฮะปูนึ่ง สี่พัน บาท เนี่ยอาม่าสั่งซะด้วยนะฮะไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าอาม่าไปฟ้องลูกนะฮะเพราะว่าไอ้บ้านเนี้ยบ้านข้างๆเพื่อนบ้านสองสี่แปดเนี่ยกินปูเขาหมดเลยนะแล้วพูดจาไม่ดีใส่อาม่าด้วยนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือจากข้อมูลของนายนกนะฮะหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวมานะครับคุณผู้ชมครับ